อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับในคาบนี้ ก็เป็นคาบวิชาศาสนานะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำตะยัมมุมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนสันติศึกษา จัดทำด้วยนางสาว pemika_yang นักศึกษาสาขาการสอนอิสลามศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ในวันนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำตะยัมมุม ว่าการทำตะยัมมุมเนี่ย มีเกิดขึ้นได้อย่างไร มีความสำคัญอย่างไร ทำไมต้องมีการทำตะยัมมุม ครั้งหนึ่งค่ะนักเรียนมีชายคนหนึ่งนะคะ ได้ไปหาท่านอุมัรอิบนุอัลคอตตอบนะคะ เป็น คอลิฟะห์ท่านที่สองของมุสลิมเราค่ะ ในสมัยนั้นนะคะ ท่านอุมัรกับท่านอัมนะคะสองคนเนี่ยสองคนนี้นะคะได้เดินทางไปด้วยกัน จังหวะของการเดินทางนะคะ ก็ไม่มีน้ำที่จะใช้ในการ อาบน้ำละหมาดเพื่อที่จะทำการละหมาดใช่ไหมคะ ทีนี้ท่านอุมัรเนี่ยก็เลยได้กะเวลาเอาไว้ว่าเนี่ยมันยังทัน ถ้าฉันกลับไปถึงบ้านเนี่ยยังทันในเวลาของวักตูนั้นนะคะ แต่ท่านอัมเนี่ยได้บอกว่า อ่ะฉันกลัวว่าจะไม่ทัน ท่านอัมเนี่ยก็เลยเอาตัวเองนะคะ ร่างกายทั้งหมดเนี่ยไปกลิ้งบนดินทรายนะคะ เพื่อทำความสะอาดกับร่างกายของเขานะคะ แล้วก็เขาก็ได้ทำการละหมาดนะคะ เมื่อกลับมาถึงที่พักนะคะ ท่านอุมัรกับท่านอัมเนี่ยก็ได้ไปเล่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ให้กับท่านนาบีฟังนะคะ ท่านนาบีก็ได้บอกว่าเนี่ยความจริงแล้วท่านอัมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำถึงขนาดเอาตัวเองนะคะ ไปกลิ้งลงบนดินทราย เพียงแค่เขาเนี่ยนะคะ เอามือเนี่ย ตบลงไปบน ดินนะคะ แล้วก็เป่าฝุ่นที่ติดมากับมือเนี่ย แล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบใบหน้าและก็ฝ่ามือทั้งลูบใบหน้าและก็มือทั้งสองข้าง แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นเหตุการณ์ในการทำตะยัมมุมนะคะ ก่อนที่เราจะไป รู้ว่าการทำตะยัมมุมเนี่ยคืออะไรและก็ มีวิธีการทำตะยัมมุมอย่างไรนะคะ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของฮาดัสก่อนเลย ฮาดัสคือสิ่งสกปรกนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวของเรานะคะ ซึ่งพอเรามีฮาดัสนะคะ เราก็จะต้องมีการทำความสะอาดด้วยกับ การอาบน้ำละหมาดหรือการอาบน้ำวาญิบนั่นเอง และก็ นำไปสู่การทำตะยัมมุมนะคะ เรามาดูกันว่าฮาดัสเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือฮาดัสใหญ่แล้วก็ฮาดัสเล็กนะคะ ฮาดัสเล็กเนี่ยจะได้กับ ยกตัวอย่างก็คือ การอุจจาระปัสสาวะของเรานะคะ ส่วนฮาดัสใหญ่ครูเปรมขอยกตัวอย่างเช่นการมาประจำเดือนของผู้หญิง หรือการฝันเปียกของผู้ชาย หรือการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ทีนี้ฮาดัสเล็กนะคะ หมายถึงผู้ที่มีสิ่งสกปรกเนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่นการถ่ายหนักถ่ายเบา การผายลม ผายลมก็คือการตดนะคะ แล้วก็การนอนหลับแบบสนิท โดยที่ไม่ได้นั่งนอน แต่ก็คือนอนไปกับเตียงเลยนะคะ แล้วก็การมึนเมา การมีของน้ำวดีหรือน้ำมัสซีนะคะ น้ำวดีหรือว่ามัสซีเนี่ย ครูจะ ขออธิบายในเนื้อหาต่อไปนะคะ แล้วก็การสิ้นสติเป็นลมนั่นเอง เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการถ่ายหนักถ่ายเบา หรือการผายลมนะคะ เรา ถือว่าร่างกายของเราเนี่ยมีฮาดัสเล็กนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะทำการละหมาดนะคะ เราจะต้องชำระร่างกายของเราด้วยกับการอาบน้ำละหมาดนะคะ ต่อมานะคะฮาดัสใหญ่ ฮาดัสใหญ่หมายถึงผู้ที่มีสภาพดังต่อไปนี้ ก็คือ หนึ่ง มีน้ำอสุจิเคลื่อนออกมาอ่าอาจจะเป็นในกรณีของนักเรียนก็อาจจะเป็นการฝันเปียกนะคะ สอง การมีเพศสัมพันธ์นะคะ สาม การมีประจำเดือนของเด็กผู้หญิง สี่ การคลอดบุตรนะคะ แน่นอนว่าเมื่อเรามีฮาดัสใหญ่หรือเรามีความสกปรกที่เกิดจากตัวเรานะคะ จากสิ่งที่ครูเปรมกล่าวมา สี่ สภาพนี้นะคะ เราจะทำการชำระร่างกายของเราเนี่ยด้วยกับการอาบน้ำวายิบนะคะ อ่าถ้าเป็นฮาดัสเล็กนะคะ เราจะอาบน้ำละหมาด แต่ถ้าเป็นฮาดัสใหญ่นะคะ เราจะต้องอาบน้ำวายิบนะคะ แน่นอนว่า ทุกครั้งก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าเฝ้าต่ออัลเลาะห์นะคะ ร่างกายของเราต้องมีความสะอาดอยู่เสมอ อ่าทีนี้การทำความสะอาดร่างกายของเราก่อนที่เราจะไป เข้าเฝ้าต่ออัลเลาะห์ไม่ว่าจะเป็นด้วยกับการละหมาดหรือด้วยกับการตะวาฟ นั่นก็คือการเดินรอบๆกะบะห์นั่นเองนะคะ เราต้องชำระร่างกายของเราด้วยกับการอาบน้ำละหมาดนะคะ แล้วก็การอาบน้ำวาญิบ แต่ถ้าไม่มีน้ำล่ะคะ เราจะทำตะยะมุมทดแทนในสิ่งที่ไม่มีน้ำนะคะ เมื่อไม่มีน้ำนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะอาบน้ำละหมาดได้ใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีน้ำก็ไม่สามารถที่จะอาบน้ำวาญิบได้ อิสลามจึงได้หาแนวทางในการทดแทนด้วยกับการทำตะยะมุมนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้นะคะ อัลลอฮ์เนี่ยทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่หกนะคะ ความว่าและหากพวกเจ้า พวกเจ้าก็คือพวกเรานะคะ ป่วยหรืออยู่ในการเดินทาง หรือคนใดในหมู่พวกเจ้านะคะ มีการไถ่ทุกข์หรือได้สัมผัสกับผู้หญิงมานะคะ แล้วพวกเจ้าเนี่ยไม่พบน้ำ ก็จงมุ่งหาฝุ่นดินที่สะอาดและจงลูบใบหน้าและมือทั้งสองของเจ้าจากฝุ่นดินนั้นนะคะ ซึ่งจากอายะอัลกุรอานนี้นะคะ เราจะเข้าใจได้ว่าเมื่อเรานะคะ ได้มีการไถ่ทุกข์หรือได้มีการสัมผัสกับผู้หญิงมานะคะ เมื่อไม่มีน้ำนะคะ เราเนี่ยจะทดแทนด้วยกับการทำตะยะมุมนั่นก็คือไปเอาฝุ่นดินนะคะ มาทำความสะอาดใบหน้าแล้วก็ฝ่ามือของเราเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้นะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่กันแล้วว่าการทำตะยะมุมคือการใช้ฝุ่นดินนะคะ ที่สะอาดลูบไปที่ใบหน้าแล้วก็แขนทั้งสองข้าง เพื่อเป็นการทดแทนการอาบน้ำละหมาด หรือทดแทนการอาบน้ำวาญิบนะคะ หรือทดแทนการอาบน้ำจานาซะห์ การอาบน้ำจานาซะห์ก็คือการอาบน้ำศพนั่นเองนะคะ มีรายงานจากท่านอบีซาอีดนะคะ อัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่า ความว่ามีชายอยู่สองคนนะคะ ได้ออกเดินทางด้วยกัน เมื่อถึงเวลาละหมาดเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้นำน้ำมานะคะ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำการตะยะมุมด้วยกับดินนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการละหมาดนะคะ เมื่อละหมาดเสร็จทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เดินจนกระทั่งไปพบพบกับน้ำนะคะ ในจังหวะนั้นนะคะ เวลาของการละหมาดเนี่ยยังไม่หมดลง ชายคนหนึ่งจากสองคนนี้ค่ะ ก็ได้เอาน้ำละหมาดนะคะ แล้วก็ทำการละหมาดใหม่ แต่ชายอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้ทำการละหมาดใหม่นะคะ พอทั้งสองคนเนี่ยได้ไป พบท่านนบีเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับท่านนบีฟัง ท่านนบีเนี่ยก็ได้กล่าวกับชายที่ไม่ได้ละหมาดใหม่นะคะว่าท่านเนี่ยได้ทำถูกต้องตามสุนนะนบีแล้วอ่ะการละหมาดของท่านนะคะที่ใช้ฝุ่นดินเนี่ยทำน้ำละหมาดก็คือทดแทนด้วยกับการทำตะยัมมุมนั่นนะคะ ใช้ได้แล้ว และก็กล่าวกับชายที่อาบน้ำละหมาดใหม่แล้วก็ทำการละหมาดใหม่นะคะว่าท่านเนี่ยได้บุญสองครั้งด้วยกันนั่นเองค่ะก็เป็นหะดีษหนึ่งที่ แสดงให้เราเห็นถึง การทำตะยัมมุมเนี่ยสามารถทดแทนการอาบน้ำละหมาด แล้วก็การอาบน้ำวาญิบได้นะคะในกรณีที่เราพบน้ำหลังจากนั้นนะคะการละหมาดของเราเนี่ยถือว่าใช้ได้เราเราไม่จำเป็นจะต้องละหมาดใหม่นะคะนักเรียน ฮุกุมของการตะยัมมุมการทำตะยัมมุมเนี่ยถือเป็นวาญิบนะคะเมื่อขาดแคลนน้ำที่จะใช้ในการอาบน้ำละหมาดหรือไม่มีความสามารถที่จะใช้น้ำนะคะ กรณีอนุญาตให้ทำตะยัมมุมนะคะว่ามีกรณีอะไรบ้างหนึ่งก็คือหมดความสามารถ จากการใช้น้ำด้วยสาเหตุที่ว่าเขาเนี่ยหาน้ำไม่ได้นะคะในประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าขาดแคลนน้ำนะคะแต่หลายๆประเทศที่อยู่ในประเทศที่แห้งแล้งมากๆนะคะ อาจจะมีบางวันหรือบางเดือนที่ไม่มีน้ำพอที่จะใช้ในการอาบน้ำละหมาดอาจจะมีน้ำสำหรับดื่มกินเท่านั้นนะคะก็เป็นที่อนุญาตหากว่าไม่มีน้ำจริงๆ หรือเขาเนี่ยมีน้ำ อ่าเหมือนนักเรียนบ้านเรามีน้ำใช่ไหมคะแต่เราเนี่ย เป็นแผลขนาดใหญ่แผลของเราเนี่ยคุณหมอบอกว่าอย่าให้โดนน้ำนะอ่าในกรณีแบบนี้เราก็สามารถ ทำตะยัมมุมได้ ข้อที่สองต้องมั่นใจว่าเข้าเวลาละหมาดแล้วนะคะถ้ายังไม่ได้เข้าเวลาละหมาดนะคะให้เราเนี่ยพยายามหาน้ำไปนะคะว่าจะเจอน้ำหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่ได้เข้าเวลาละหมาดแล้วก็เราทำตะยัมมุมรอไว้ก่อนเลยอาจจะถือว่าการละหมาดหรือการทำตะยัมมุมนั้นถือว่าใช้ไม่ได้เพราะข้อที่สามค้นหาน้ำหลังจากที่เข้าเวลาแล้วนั่นก็คือ ต่อกับข้อที่สี่ของเมื่อกี้นะคะหลังจากที่เข้าเวลาละหมาดแล้วนะคะให้เราพยายามหาน้ำแต่ถ้า ไม่มีจริงๆให้เราทำตะยัมมุมได้เลยนะคะ ข้อที่สี่มีอุปสรรคในการใช้น้ำเช่นกลัวสัตว์ดุร้ายจะมาทำร้ายในขณะลงไปเอาน้ำยกตัวอย่างเช่นในบ่อน้ำหนึ่งนะคะมีสัตว์ที่ดุร้ายนั่นก็คือจระเข้อยู่นะคะแล้วถ้าเราไปเอาน้ำเนี่ยอาจจะโดนจระเข้กัดกินเราได้นะคะในกรณีแบบนี้ถือว่าเราสามารถนำฝุ่นดินมาทำตะยัมมุมได้เลยนะคะข้อที่ห้าต้องเป็นฝุ่นดินที่สะอาดนะคะปราศจากสิ่งปนเปื้อนหรือนายิสนะคะถ้าเราไปเอาดินที่มีมูลสัตว์เช่นขี้สุนัขหรือขี้สุกรมาทำน้ำละหมาดมาทำตะยัมมุมเนี่ยถือว่าไม่ได้นะคะต้องเป็นดินที่มีความสะอาดนะ คะ
Assalamu alaikum everyone, this is Harris J.
สิ่งที่จำเป็น ของการทำตะยัมมุมนะคะ
Thank you very much for watching my video. For my latest updates, follow me on Facebook, Twitter and Instagram.
มีห้า ประการด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่งต้อง
The information is below.
มีการย้าย ดินนะคะจากอวัยวะที่จะทำการลูบก็คือเอาดินนะคะมาลูบกับใบหน้าและก็มือของเรานะคะข้อที่สองต้องมีการเนียดเนียดในที่นี้ก็คือต้องมีการตั้งเจตนาว่าข้าพเจ้าทำตะยัมมุมเพื่อละหมาดฟัรดูต่ออัลลอฮ์นะคะข้อที่สามเอาดินลูบไปที่ใบหน้าแล้วก็แขนทั้งสองข้างด้วยกับการเอาดินมาสองครั้งนะคะและข้อที่ห้าเรียงลำดับการเช็ดใบหน้าแล้วก็แขนทั้งสองข้างนะคะเราจะไม่สามารถไปเช็ดแขนก่อนแล้วก็มาลูบหน้าไม่ได้นะคะเราต้องทำการลูบหน้าก่อนถึงจะไปลูบแขนทั้งสองข้างนะอ่าสุนัตต่างๆของการตะยัมมุมสุนัตต่างๆก็คือสิ่งที่ส่งเสริมให้ทำในการทำตะยัมมุมนั่นเองค่ะหนึ่งก็คือต้องมีการกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขณะที่เรากำลังเริ่มตะยัมมุมนะคะสองเช็ดด้านบนของใบหน้านะคะก่อนแล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะเช็ดมือขวาก็คือเอาดินเนี่ยมาลูบมือขวาก่อนที่จะไปลูบมือซ้ายนั่นเองและก็ในการทำตะยัมมุมเนี่ยจะต้องมีความต่อเนื่องกันนะคะห้าก็คือให้กางนิ้วออกนะคะขณะเอามือเนี่ยตบลงไปที่ดินนะคะแล้วก็หกนะคะให้เราเนี่ยหันไปทางกิบลัตนะคะ
Assalamu alaikum.
สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของวิธีการทำตะยัมมุม และก็ อะไรเป็นสิ่งหรือสาเหตุที่ทำให้เราเสียการทำตะยัมมุมนะคะ ส่วนงานที่มอบหมายในคาบนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานเรื่องการทำตะยัมมุมนะคะ เป็นการวิเคราะห์กรณีศึกษานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านโจทย์แล้วก็ตอบคำถามครูเปรมเข้ามานะคะ กำหนดส่งภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเมื่อทำเสร็จ ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายรูปใบงานที่นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ ครูเปรมขอให้อัลเลาะห์เนี่ยทรงเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถโทรหาครูเปรมหรือทักแชทมาหาครูเปรมได้เลยนะคะ วะอะลัยกุมมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์